ครับคลิปนี้นะครับบันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับการแจกรางวัลให้กับผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะครับกับทาง fanpage AppPub RatChaDa แล้วก็เป็นคลิปที่ยืนยันนะครับว่าทางเพจของเราเนี่ยไม่มีการโกงหรือว่าไม่มีการหลอกสมาชิกนะครับก็ดังนั้นขออนุญาตสุ่มหา10ผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลจากทางร้าน AppPub RatChaDa เลยแล้วกันนะครับคนแรกเลยนะครับ คนที่2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ6ครับ6ซ้ำนะครับคนที่6ใหม่ครับ ซ้ำครับ6ครับ7ครับ8ครับ ซ้ำครับ9ครับ สุดท้ายครับ ซ้ำครับ โอเคนะครับครบแล้วนะครับ10รางวัลนะครับ10ผู้โชคดีที่จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าจากทางร้าน AppPub RatChaDa นะครับ ติดต่อรับของรางวัลได้เลยที่ร้าน AppPub RatChaDa วันอาทิตย์นี้เนาะ นะครับแล้วก็ ฝากงานไว้ด้วยนะครับ ฝากงาน แอป Secret Top Model ครั้งที่ 1 นะครับ วันที่ 2 ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามข่าวสารทางร้าน AppPub RatChaDa ได้ผ่านทางหน้า fanpage AppPub RatChaDa นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกกิจกรรมดีๆ กิจกรรมต่างๆของทางร้านนะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไงก็แอดมินขออนุญาตจบการ สุ่มหา10ผู้โชคดีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ